โดเรม่อนตอนไจแอนท์แพ้อย่างนั้นเหรอ
เออหยุดนะ บอกให้หยุดเฮ้ย
อะไรกันเล่าอะไรกันเนี่ย
จะอะไรกันเนี่ยก็ช่างมาให้จับซะดีๆ
อะไรกันนะบอกกันดิ
เออ เฮ้ย นี่นะโอ้ยโอ้ย
เอ้ยไม่นะไม่
หนอยหยุดนะเจ้านี่โอ้ย จะเข้าไปซ่อนในนั้นอย่างนั้นเหรอ เฮ้อแล้วก็ดึบก็ดึบได้เหมือนกัน เฮ้อเฮ้อเฮ้อเจอกันแล้วจ้าอี ได้คว้าไว้ได้ทัน
ไม่เอาอย่าอย่า
คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอหนีไม่พ้นหรอก
เอ้ยช่วยด้วย
อะอะไรเฮ้ยเราโดนลากโอ้
ฮะ
โอ้ โอ้โอ้อะใครใครโอ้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 ยโอ้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะ เฮ้ย ฮะเออไม่รู้อะไรอ่ะรีบหนีตอนนี้ดีกว่า
โอ้ โอ้โอ้โอ้เบาพอแล้วพอแล้วโอ้เอ้ย บอกว่าพอแล้วเอออ่ะ เออไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วโอ้โอ้โอ้ฉันไปแล้วไปอยู่แล้วโอ้ เอ้ยเอ้ย โอ้ย
เอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เอ้ยเหนื่อยว่าแต่ใครกันนะที่มาช่วยเราเอาไว้เนี่ย แต่ก็ช่างเหอะ
นี่นี่เธอ
เอ้ย เอ้ยน่ากลัว เอ
คือมีเรื่องอยากจะถามหน่อยนะ
อ เออครับ
ไม่รู้ว่าบ้านของคุณโกดาอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย
คุณโก โกดะเหรอครับโกดะเหรอ โกดะ อ๋อบ้านใจแอนน่ะเหรอครับพอแล้วตรงหัวมุมนั้นแล้วก็เจอเลยแล้วครับ
งั้นน่ะเหรอเออขอบใจมากนะที่บอกทางอะนะ มาเผลอแป๊บเดียวไม่มานานตั้งสิบปีแล้วนะบ้านเมืองเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยล่ะอ้อ
อ่ะอ่ะอ่ะอะไรอะไรอะไรกันล่ะน่ะเมื่อกี้ดูแล้วคุณลุงคนนั้นจะใช่ลุงของใจแอนหรือเปล่านะ
เหรอ
ก็ใช่นะสิใช่แน่ๆก็แหมใจแอนนะออกจะชอบอวดบ่อยๆว่ามีคุณลุงที่ได้ยูโดขั้นสิบเลยนะ
เออเคยได้ยินเหมือนกันน่ะ
เห็นว่าคาราเต้ก็ได้ขั้นสิบด้วยนะ
เออใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่แค่นั้นนะเห็นว่าเคยสู้กับหมีตัวใหญ่เริ่มเทิมและชนะด้วยล่ะ
ย่า ย่า ย่า
เห็นว่าเคยจับวัวบ้าแล้วก็ล้มวัวได้ด้วยมือเปล่า
วิแข็งแรงมากขนาดนั้นเลยเชียวเหรอน่ากลัวจังเลยเนาะ
อืม
อ๋อ
บอกว่ามีหนวดขึ้นเต็มหน้าแค่เห็นก็รู้แล้วว่าเป็นคนที่แข็งแรง
อืมอืม
ฉันว่าบ้านนะมีแต่คนน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลยนะนายว่ามา
อืมนั่นนะสินะ
อ้าวทาเคชิ ตัวโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
อ่าคุณลุงผมนะชื่นชมคุณลุงมาตลอดชีวิตผมเลยนะครับจะบอกให้ไม่โกหกหรอกครับ
<laughs> น่าดีใจจริงๆนะเนี่ยว่าแต่ว่าทำหน้าแบบนั้นเป็นอะไรไปแล้วนั่นน่ะ
ไม่ได้ทำครับโดนมาครับ มันมีเรื่องที่อายใครไม่ได้อยู่ดีๆก็มีใครไม่รู้ครับทำร้ายผมจากข้างหลังในท่อมันมืดนะครับผมสู้
อืม อืม
เกือบจะตายเลยนะครับตอนแต่ก็รอดมาได้
อื ม
แต่ว่าทำไมถึงถูกเล่นทีเผลอผมไม่เข้าใจอ่ะน่าจะเล่นกันซึ่งซึ่งหน้าสิครับมันลอบกัดผมมาเข้าใจไหมลุง
อืม
นี่ลุงช่วยสอนยูโดให้ผมหน่อยดิครับผมอยากแข็งแรงมากขึ้นผมไม่อยากจะสู้กับใครแล้วแพ้นะครับ
อืม
ไม่คุณลุงช่วยฝึกให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมกลัว
พร้อมหรือยัง
ฮะ
อืมทาเคชิยูโดไม่ใช่อาวุธสำหรับใช้ทะเลาะกันหรอกนะ
เออ
ความแข็งแรงที่เธอเข้าใจอยู่นะไม่ใช่ความแข็งแรงที่แท้จริงมันคือพวกอันธพาลนะนะ
พวกอันธพาลเออเออเออ
คนที่แข็งแรงจริงๆอ่ะเขาจะไม่ทำอะไรแบบที่แย่ๆแบบนั้นที่ว่าจะไปแกล้งคนที่อ่อนแอกว่าเป้าหมายของยูโดที่แท้จริงก็คือการขัดเกลาจิตใจให้สมกับเป็นมนุษย์ไม่ใช่เครื่องมือเอาไว้ใช้ทะเลาะกันกับคนอื่นเข้าใจไหมทาเคชิ
เออพูดสนาวเลยก็ลุงครับผมผิดไปแล้วครับที่ผ่านมาผมไม่ดีมาตลอดผมสำนึกผิดแล้วครับจากนี้ไปผมจะเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงควรปกป้องคนที่อ่อนแอกว่านะครับคุณลุงครับ
อืมพูดได้ดีมากเลยทาเคชินี่แหละลูกผู้ชายตัวจริง
ครับลุงครับผมจะพยายามครับลุง โอ้ยชนะช็อกเลยเหมือนกับโดนตีแสกหน้าเลยตอนนั้น
โอ้ยคุณลุงน่ะพูดได้ดีมากเลยเนาะ
เออแล้วฉันก็ตัดสินใจแล้วว่าจากนี้ไปฉันจะปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าเท่านั้น
หืม
อืม
ถ้าพูดถึงคนที่อ่อนแอที่สุดแล้วแถวนี้ก็มีแต่แกนะโนบิตะฉันจะปกป้องแกคนเดียวเลยแถวนี้
เออ เอองั้นก็ขอบใจ
จากนี้ไปฉันจะปกป้องนายไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วชีวิตนี้ไม่ได้โกหกนะบอกให้
เหรอ ปะปะแปลไม่มีคำว่าโกหกสักหน่อยนี่
เอาละงั้นเดี๋ยวเราลองออกไปข้างนอกกันนะแล้วถ้ามีใครจะเข้ามาแกล้งแกนะฉันเนี่ยจะปกป้องแกเองจะช่วยแกเอง
เออไม่มีใครมาแกล้งฉันหรอก
เฮ้ยไม่ต้องเกรงใจเชื่อเถอะไม่ต้องเกรงใจ
น่ะคือ เออ คือป้าไม่ได้เกรงใจเออฉันว่าฉันไปดีกว่ามั้งเนี่ย
อะไรกันนี่ทั้งที่ฉันบอกว่าจะปกป้องแกแท้ๆแกทำมาเล่นตัวอีกเหรอ
โธ่ไม่ไม่จำเป็นต้องฝืนทำขนาดนั้น
ไม่ต้องพูดมากเลยฉันจะทำเรื่องดีๆให้มันเกิดขึ้นในตัวฉันบ้างอะทำไม่ได้หรือไง
เออ
เออเอ้ยอ้าวโนบิตะโนบิตะเอาเดี๋ยวโอ้เอ้ยใจแอนเอ้ยไม่เข้าใจสิ่งที่คุณลุงพูดเลยสักนิดเดียวทีนะเนี่ย
โอ้ ฉันจะคอยปกป้องดูแลแก
เดินตามทุกฝีก้าว
ฉันจะคอยตามอยู่ข้างหลังแบบนี้แหละวางใจได้เลย
โอ้ย
ถ้าเห็นนายกลัวเมื่อไหร่ฉันจะรีบโดดออกมาช่วยทันทีโอ้โหเราสุดยอดแมน เช่นนึกภาพ
ไงโนบิตะ
ตอนนี้โอ
ฉันจะแกล้งนายนี่แน่นี่แน่แกล้ง
ไม่ ว้ายว้ายโดนแกล้งแล้ว
แล้วฉันก็โดดมาโผล่พรวดเดี๋ยวก่อนเลิกแกล้งคนอ่อนแอสักที
ใจแอนโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจแอน
เออ
ขอบคุณมาก
ขอบใจขอบใจไม่เป็นไร
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
เฮ้ยเท่ที่สุดเลยโนบิตะจะมาโดนแกล้งอีกเหรออย่ามัวแต่เดินยืดยาดแบบนี้สิทำอะไรสักอย่างสิโดนแกล้งอ่ะ
ดู ก็บอกว่าให้ทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะจะทำอะไรอะ
เออมาแล้ว
โย
เออโยโย
อะไรอ่ะอะไรเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องแกล้งกันแน่นอนเลย
ジャイアンが睨んでる。
なんだあいつら、いきなり逃げ出しやがって。
そんなに睨んでたら誰も近寄ってこないって。
お、静香ちゃんか。
えー、そうだったの。ええ、じゃあのび太さん、また明日ね。うん。たけしさん何やってるの？ <laughs> あ、気にしないで。そう。
に、に、に、のび太をいじめるやつはなかなか現れないな。お、いいぞスネ夫。
いいぞって。やあ、のび太。
よう。へへへ、お。
やあ、ジャイアン、ドラえもん。
あ、あれ？うん、くそ。に、に。
あいで、くそー、もう誰だ。
のび太、のび太。
えー、ちょっとそれは。
のび太。
โนบิตะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ เฮ้ย
โอ้ยเวลานี้รู้สึกว่าเซเนโอจะตกอยู่ในอันตรายแล้ว เหมือนกับพวกหนูที่พากันหนีออกจากเรือที่กำลังจะต้องจมลง เหมือนที่พวกปลาดุกจะเริ่มดิ้นก่อนแผ่นดินจะไหวนี่คือสัญชาตญาณของสัตว์ละเข้าใจไหม
เฮ้ย
วันนี้ฉันยกโทษให้
อ้าว
โอ้
วันนี้วันพระฉันเป็นคนดี
ขี้ขลาดเป็นมากเลย โอ้โหไม่มีใครแกล้งโนบิตะเลยนะเนี่ย โอ้โห โนบิตะถามจริงๆเมื่อไหร่นายจะโดนเขาแกล้งสักทีเนี่ยฮะ
เป็นความผิดของฉันเหรอที่ไม่มีใครแกล้งเนี่ย
เอ้ยแย่แล้วแย่แล้วอารมณ์บอดจอยซะแล้วอ่ะ
โอ้อยู่ๆก็มาบอกเองว่าจะปกป้องฉันพอไม่มีใครแกล้งฉันก็โกรธฉันอีกอะคนอะไรก็ไม่รู้
คนอย่างฉันอุตส่าห์บอกว่าจะปกป้องนายแท้ๆแต่ดูเหมือนว่านายจะไม่อยากให้ฉันปกป้องเลยนะเนี่ยนะ ทำไมเป็นแบบนี้
แล้วฉันพูดอย่างนั้นเหรออยากให้ปกป้องเนี่ย
ฉันน่ะเกลียดคนที่ไม่ยอมรับความปรารถนาดีจากผู้อื่นที่สุดเลย
นี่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 ไม่มีใครที่รู้สึกว่าจะมาแกล้งนายบ้างเลยเหรอ
ไม่รู้สึกว่ามีหรอก พูดแบบนั้นก็ใจแอนยังไงที่แกล้งฉันอยู่อะ
อ้าวงั้นเหรอนั่นแหละนั่นแหละ ใจแอน
มีอะไร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนดิมีอยู่นะมีคนที่ชอบแกล้งคนอื่นๆมากๆเลย
ว่าไงนะเอาละงั้นต้องรีบไปจัดการกันเลย
ทำแบบนั้นมันก็ดีอยู่หรอกนะแต่ว่า
แต่ว่าอะไร
เจ้านั่นน่ะมันแข็งแรงมากเลยนะ
อ๋อแข็งแรงมากนะยิ่งแข็งแรงก็ยิ่งดีสิจะได้เป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกับฉันหน่อย
เออ
จะได้ถามบัญชีไปเหรอ
เออเออเออ
เอ้ยมันไม่เริ่มคึกคักแล้ว เฮ้ยเจ้าโง่คิดจะเข้าไปซ่อนในนั้นอย่างนั้นเหรอไม่มีทางอ่ะเฮ้ย
อย่านะอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรกันยังมาได้อีกเหรอ
เออเฮ้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ฮะ
จัดการ
ไหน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 ฮะเห็นแล้วเจ้านั่นเอง
นั่นละ เจ้าคนที่กำลังจะมุดเข้าไปในท่ออยู่นั่นไงเล่า
ฮะ
เฮ้ย
นั่นละคนนั้น
เจอกันแน่งานนี้ เอาสวยละคังดังแล้วครับเป้ง มาดิ น้อยแกล้งโนบิตะใช่ไหม
โอ้ยช่วยด้วย
เจ้านี่เองเหรอ
โอ้ยอย่านะ
เฮ้ย เออใครดึงฉันเนี่ยใครดึงฉัน
ช่วยฉันด้วยโอ้ย
ใครดึงฉัน เฮ้ยนี่นะแกแกล้งโนบิตะใช่ไหมนี่นะนี่แกเป็นใครเนี่ย
อะ อะไรกันแล้วเนี่ยเจออะไรก็ไม่รู้รีบหนีไปตอนนี้ดีกว่า
นี่นะเฮ้ยแกแกล้งโนบิตะไม่ได้ฉันไม่ยอมจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ยเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ย
อ่าแค่นี้ใจแอนก็สบายใจแล้วใช่ไหมเล่า
ถึงแม้จะทำร้ายจิตใจของใจแอนในอดีตก็เถอะนะ
แกเป็นใครเนี่ยไม่บอก เออสำเร็จแล้วจัดการเจ้าคนที่ชอบแกล้งโนบิตะได้แล้วเออ